มันไม่มีใครลืมใครได้หรอกแม้กระทั่งตอนนี้เราก็ไม่ได้ลืมเขาถูกไหมเขาก็ยืนอยู่ในความทรงจำของเราแต่เพียงแค่
อืม
มันเปลี่ยน ความรู้สึกไปเหมือนกับเรื่องแย่ๆในชีวิตอะ ในตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราเจ็บ เหมือนกับจะทนไม่ไหวใช่ไหมครับก็ความผมคิดว่าความรักก็อาจจะคล้ายๆกันนะ ก็เพิ่งเลิกกันวันนี้เราอาจจะรู้สึกจะเป็นจะตายแต่อีก5 ปีต่อมา เราก็ไม่ได้ลืม เขาคนนั้นแต่เพียงแค่สถานะมันเปลี่ยนไปแล้วเขาก็คือหนึ่งในความทรงจำ และผมมองว่ามันเป็นความทรงจำที่ดีด้วยครับ